สวัสดีค่ะ
ไอ สวัสดี
ฉฉันพูดกับตัวเองอยู่ <laughs> คือเมื่อกี้เพื่อนก็นึกว่า <chuckles>
อ้วนนะ
<laughs> นึกว่าถ่ายนางอยู่ค่ะ <chuckles>
ดูแบบว่าดูความอ้วน
เผอิญนะคะ ตื่นเช้ากันวันนี้มาเที่ยวหาเพื่อนที่กรุงเทพ เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราควรจะตื่นมาดูโลกนิดหนึ่ง ก็เลยกระชากวิญญาณนางขึ้นมา อุ๊ย กระชาก
อุ๊ย
ใบไม้ร่วงลงมาเรื่อยๆ กระชากวิญญาณนางลงมาค่ะ
เออ
แถวบ้านนางนะคะ อื้อฮือ มีร้านกาแฟน่ารัก ๆ ชื่อ sixty-six cottage ก็เลยพากันมาค่ะ แล้วก็แบบบรรยากาศดีเวอร์นะคะ
อันนี้คือ ต้องชิมก่อนปรุงไหม
อืม
ชิมก่อน
ก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ?
กาแฟ
<chuckles>
แต่ว่ามัน
ต้องชิมก่อน ด เอ่อ โอ้ โอ้ ๆ ๆ ๆ สังเกตคุณ
ไปแล้วค่ะ
ดูลมค่ะ
ลม
ลมเย็นเวอร์ นี่เรานั่งข้างนอกกันนะคะ
ลมโกรก
ลมดีมาก คือแบบ เดี๋ยวฉันจะพยายามถ่ายโดยที่ไม่ติดใครนะคะ นี่เข้ามา สวย ตอนนี้กี่โมงแล้วคะสาว?
สิบโมงสิบห้านาที
อ๋อ โอเคค่ะ แดดกำลังดี วิตามินดีกำลังมานะคะ อืม เอ๋ย ดูสิคะ เราอยู่ท่ามกลางตึกสูงแห่งมหานครน่ะ พูดเหมือนไอ้นี่เลย <chuckles> รายการท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ตึกสูงแห่งมหานคร และเราอยู่ที่นี่ค่ะ กรุงเทพ <chuckles> ปิดจบ
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อืม เอาปิดจบแบบนั้น แล้วดีมากนะ ทุกอย่างที่แบบอยู่ เอาต์ดอร์ แล้วเขียนว่าห้ามสูบบุหรี่ คือแบบบางทีเราอยากนั่งข้างนอกค่ะ กับสีเขียวข้างนอกบ้าง แต่ว่าแบบตรงนี้ดีมาก คือแบบให้เราได้แบบ เรตจริงของจริง อือ ฉันชอบในความแก้วของอันนี้ค่ะ อเมริกาโน่ แก้วไม่เหมือนใครดี โอ้ วิตามินดีมาแล้วค่ะ อื้อฮือ เข้าหน้าแล้วค่ะ เข้าหน้าแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวหาที่ก่อนค่ะ
เลื่อนมาทางนี้
<chuckles> เราย้ายโต๊ะนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแดดมา อะ <chuckles> อะไร อ๋อ <chuckles> มีเหตุการณ์ระทึกนิดหน่อยนะคะ น้องงูมาค่ะ แต่เป็นแค่งูเขียวค่ะ ไม่ได้อันตรายมาก อือฮึ กินข้าวค่ะสาว เราสั่งเป็นอเมริกาโน่มานะคะ แล้วก็ ชุด เบรกฟาสต์ ค่ะ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะอันนี้ ไข่สามารถเลือกได้จะเป็นไข่ดาว ออมเลต
เอ่อ
หรือไข่คน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลือกได้หมดเลย อุ๊ย ความไม่สวยนี้หยิบออกก่อน
คุณเขาจะจับให้ได้เลยใช่ไหม กูจะได้ยังไม่กิน
อ๋อ มันก็ต้อง ต้องเอาน้องออกมาค่ะ ไม่ให้น้องอยู่ตรงในนั้นนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ น้องน่าจะออกมาแล้ว อ๋อ โอเค หมวก หมวก ลืมหมวกค่ะ ชวนเพื่อนสาวค่ะ
อืมกูจะเป็นลม
American Breakfast <chuckles> กลัวงูเหรอคะ?
เออ
อ๋อ โอเค
เราก็กลัว
แต่ว่าปลอดภัยแล้ว It's okay take a seat ค่ะ สักพักน้องพันขา <chuckles> มึง มึงอะไรพันขา <chuckles> อันนี้ is breakfast นะคะ นี่ อ่ะเพื่อนขยับเข้ามาใกล้ๆฉัน
แล้วก็
เธอจะได้อยู่ในกล้องด้วย
แล้ว แล้ว แล้วคุณ คุณพี่ที่ขับรถแท็กซี่อะ ก็คือกล่อมประสาทมาตั้งแต่ไอ้ที่เป็นเจ้าที่ ไอ้ตรงโซน
เขากวนประสาทอะไรเรา
หน้า บอกว่าเจ้าที่แบบหลายตัวเลยครับเลื้อยออกมา แล้วพอมาที่นี่ก็คือแบบ
อ๋อ <chuckles>
จะเป็นลม
แหม แหม experience ครั้งหนึ่งในชีวิตเราไม่ได้เจอน้องมันทุกวันค่ะ
เดี๋ยว อันนี้มันเป็นแนวกว้างเลยทำให้อีฉันอ้วนใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ จริง ๆ เธอผอมเพรียวเรียวสวยมาก
อ๋อโอเคได้ไม่แต่ว่า
แต่ว่า ด้วยความยูทูบเราต้องถ่ายแนวนี้นะคะ I'm so sorry แล้วมันเป็นกล้องหน้า มันก็เลยแบบปรับอะไรไม่ได้
เอาว่ะต้องกินให้ขึ้น
อ่ะ เดี๋ยวฉันจะพยายามแบบขยับออกไปอีกนะคะสักครู่ทุกคนขอโทษนะคะ
ขยับมา
อุ๊ย อ่ะเพื่อความน่ารักของเพื่อน เออ อันนี้ค่ะ
ตอนนี้ตา
อุ๊ยนี่มีราก
ตาลายไปหมดแล้ว
มีรากใหญ่ <chuckles>
มันมาจากใบ
มันมาจากข้างบนค่ะ
ธรรมชาติ
อืม
อะไรอ่ะ
เขาไม่ได้มีเนยมาใช่ไหมคะ
No
เนย butter
ไม่มี
แล้วเราจะกินขนมปังกัน
ก็คือก็
เขาบอกเขาทามาให้แล้ว
ก็ ขนมปังแบบไทยๆอะกินกินเลย
เขาทามาให้แล้ว เป็นขนมปังแบบ
อันนี้เขาเป็น plain แบบ
เนี่ย ดู
scrambled egg นะ
เพื่อนที่อยู่กรุงเทพนะคะ ไม่เคยมา <chuckles> เราก็เลยพาเพื่อนมาวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม เผื่อวันไหนเพื่อนแบบเครียดๆรู้สึกแบบ เฮ้ย อยากจะดีท็อกซ์
นอน
<chuckles> เวลาเครียดทำอะไร นอน <chuckles> สิ่งนั้นดีท็อกซ์ได้ดีสุดแล้วอืม
นอน ใช่
แต่เผื่อเพื่อนอยากได้ความเขียว แนะนำให้เลยงูเขียวไว้ในห้อง
มันงูเขียวอะเหรอคะ
อืม เป็นเพื่อนกัน
อาหารเช้าที่นี่เขามีเซตแบบอาหารเช้า
อาหารเช้ามี
มี
à la carte นะคะ ก็จะมีเมื่อกี้แอบเห็นเมนู à la carte แบบ
พะโล้
ข้าวผัดอะฮะพะโล้
มีมีเมนูประจำร้าน
อ๋อเหรออ๋อเหรอเหรอ
ใช่พะโล้ไข่
พะโล้ด้วยเลยใช่ไหม
ก็ว่า ใช่ก็ว่าจะกินอยู่แต่ว่าแบบอันนี้มันก็ยังอ่าขอเป็นขนมปังเหมือนแบบใช้ชีวิตเหมือนแบบ
อืม อยู่เมืองนอกวิกตอเรีย
ฝรั่งนิดนึง
อืมฝาหลังอืมอันนี้ผักเคลนะคะ
คุณคุณทานด้วยใช่ไหมคะ
อืมเปรี้ยว
คุณใส่น้ำมันมะกอก
เขาใส่อะไรนี่ไงอะอร่อยนะอร่อยนะกินแล้วอร่อยนะอืม
vinegar ครั้งแรกว่าจะยกให้เดี๋ยวขอชิมก่อน
เฮ้ยชิมก่อน
ถ้าไม่อร่อยก็คือเดี๋ยวเราจะให้เธอ
เดี๋ยวเราต้องชิมก่อนถ้ามันไม่อร่อยค่อยยกให้เพื่อนแต่แล้วอืมมันมันแบบ fresh ดีอ่ะนะ
อ๋อ อือหือเพื่อนเอาไปเลยค่ะ
<chuckles> กินมันให้มันกลืนลงก่อนอุ๊ยใครแซวอ่ะใครผู้ชายแซว
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรออืม
เป็นยังไงให้ดูสุภาพไม่ได้
กินตอนไม่หิว อร่อย
นี่จริงๆอยากไข่กระทะก็อยากกินนะอ่ะอ่ะเอาไปเลยเออใช่ค่ะ
ไม่เอาเหรอจริง ๆเหรอ ทำไมอะ
มันเปรี้ยว มันมันมันเคี้ยวแล้วแบบว่า มันหยาบ
อืม อะ ขอบคุณค่ะ จบสมบูรณ์กินส้มไปเลยค่ะ
ๆเอาอันนี้ อันนี้อันนี้ส้มเหรอ
เพิ่ม อันนี้ส้มค่ะกิน
ไม่เอาค่ะ
ไม่ชอบกินส้ม
รับเลยค่ะเอาให้มันจะได้คู่กันเออจะได้เป็นเซตสองนั่น
<chuckles> เฮ้ย จานเราก็กลับมาสวยเหมือนเดิมแล้ว
มีการอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถั่วอร่อย
อีกแล้วเหรอ
อร่อย ลุงลองก่อน ลุงลองก่อน
ถ้าสมมุติว่า
แล้วเดี๋ยวกินเอง <chuckles>
อ่าโอเคได้ ต้องถามก่อนเนาะ ขออนุญาตแบบ นิดนึง
อืม มันดี มันดี
หนึ่งเม็ด
อืม เป็นไง Baked bean Baked bean
ทำได้ค่ะอันนี้ได้อันอันนี้ไม่ยกให้เพื่อน
อืม อือ ๆ
เอาเหมือนอันไหนไม่อร่อยเรายกให้เพื่อน
อืม ได้ เป็นคนชอบกินแฮมไหมคะ แฮมเบคอนไหมคะ
ชอบชอบมาก
ชอบเหรอ ชอบมากเลยเหรอ?
นะคะเพราะว่ามันมันเยิ้มดี
<chuckles> อ๋อ เหรอ
โดยเฉพาะเวลาแบบหมูกระทะโบ๊ะบ๊ะปิ้งแบบน้ำมันกระเด็น
อืม อืม
อันนี้คือแบบว่า ตามภาพที่วาดไว้เลยเดี๋ยวกลับไปห้องเดี๋ยวจะเอารูปที่ อ่ารูปประติมากรรมที่ข้าพเจ้า
อืม อืม
วาดไว้ให้ดูออกแบบไว้
อืม
เออจะประมาณ
มันเป็นประติมากรรมสำหรับ
ออกแบบวาดตัวเองแบบ
อยู่ในนี้
ชีวิตบั้นบั้นปลาย
อืม
อยู่ในคอเทจ
มาทำงานที่นี่ <chuckles>
no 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 ที่บ้านนอก
อ๋อ อยู่บ้านนอก
อยู่บ้านนาละดี
เนาะ เพลงของใคร <chuckles> เอา อะ ร้องอีก ร้องอีก ยังไม่คุ้น ยังไม่คุ้น <chuckles>
กำลังเคี้ยวอยู่
อืม
ตอนเด็กๆได้ยินแม่เปิด
อืม
ต้องใช้คำว่าวิทยุ
ของจอห์น สอนระเบียบหรือเปล่า?
ไม่ใช่ เป็นเพลงผู้หญิง
<chuckles> แต่เมื่อกี้โทนต่ำมากนะ <chuckles>
ก็เพลงนี้เพลงโทนต่ำ
อืม อ๋อ โอเค
ต้องไปฟัง original
อืม
เพลงเมื่อกี้มันจะเป็นนักร้องคนเดียวกันซึ่งเธออาจจะไม่รู้จักก็ได้ เอ่อได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อสวงคนซื่อชื่อดวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สนอ๋อนึกไว้ทุก
อันนี้เปล่าคนผู้ชายร้องเปล่า? ดวง อ๋อ ๆ ๆ ๆ นึกไว้ทุกนาที
ว่าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่
มากี่คราเออ <chuckles>
เออเออเออเป็นนักร้องคนเดียวกันกับที่ฉันร้อง
อ๋อ
เพลงต้นเมื่อกี้ซึ่งจำไม่ได้แล้วว่าเพลงอะไรอยู่บ้านนาดีไม่มีสีลวงตา
อ๋อ ๆ ๆๆอ๋อ ๆ ๆ
ร้องมั่วค่ะร้องมั่ว
<unintelligible> สิรินทรา ธิยาภรณ์เหรอวะ?
No สิรินทาเขาลูกกรุงอันนี้ลูกทุ่ง ทรานซิสเตอร์เมื่อก่อน
อะ เดี๋ยวไปหาคำตอบ
หมุนคลื่นนะคะ
อืม หมุนคลื่น
นี่
ฮะ
แม่หญิง
อือฮึ
วันลอยกระทง
อืม
หน่วยกล้าตายมากเลย
แล้วแบบไป เดี๋ยว นะ
<chuckles> เป็นแม่หญิงวันลอยกระทง
Manity on du เอ่อ อะไร Manity
Melody on
Manager on duty เวลาขึ้นไปแก้เคสตอนกลางคืน คือลูกค้าโอเคไหม?
ไม่ ก็คือวันนั้นเป็นวันที่ห้ามขึ้น ห้าม ห้าม ห้ามขึ้นตึก เพราะว่า
เดี๋ยวลูกค้าตกใจ อืม <chuckles>
ด้วยความเป็น เป็น resort style
อืม <chuckles>
วันนั้นขออนุญาตงดขึ้นตึก
อืม
ช่วง จนกว่าจะเปลี่ยนชุดกลับไปเป็นชุดปกติเหมือนเดิม
เออ อืม
เดินสไบปลิวบนตึกนี้ไม่ได้
อืม
ครั้งแรกขอหัวหน้าบอกว่า อ่า ไม่ใส่ได้ไหมคะ กลัวมีเคสแล้วเดี๋ยวแบบผ้าซิ่นกระจุยบนฟลอร์ บอก อ๋อ วันนี้ไม่ต้องขึ้นฟลอร์ ในช่วงใส่ผ้าซิ่น
<chuckles> ลูกค้ามีปัญหาอะไรให้ลงมาหาข้างล่าง
ใช่ค่ะ
<chuckles> เดี๋ยวคนอื่นจะเข้าใจว่าเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงแรม
ต้อง มาเจอได้ที่หน้าล็อบบี้
อืม ที่สว่าง
ยืน
ๆ อะค่ะ
ใช่ สมัครเป็นสมาชิก
เออ
อ๋อ อา ครั้งแรก หนึ่ง คะแนน อะไรนะ คะแนนพิเศษเมื่อสมัครครั้งแรก หนึ่ง คะแนน คะแนนจากยอดบิลครั้งที่ สอง อ๋อ เท่ากับว่าเราอะ
จะได้สาม
จะได้สาม แต้ม
เออ
แล้วเขา เขา เขานับยังไงว่า รับคะแนนจากไปรษณีย์ อ๋อ สี่ คะแนน อันนี้ สามคะแนน
ใช่
ก็จะเป็น เจ็ด คะแนน โอ้โฮ บวกนานมาก <chuckles>
<laughs> บวกนานโคตร <chuckles>
เดี๋ยวเก็บ เก็บไว้ก่อนนะคะ
ที่ที่สตัน ไปไม่ใช่อะไรนะ อ๋อ บวกอยู่
ขออภัยค่ะ
<laughs>
อา
<chuckles>
มีบาตรไหมคะ? ไม่มี ไม่ใช่จานเบียร์
อะไรนะ
เดี๋ยวเอาบาตรฟาดเลย อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ใช่นะคะ ขออภัยนะคะอาจารย์
<laughs>
อือฮึ เมื่อ สอง สาวมา
อืม
วันนี้วัน วัน วันหยุดของเรา นี้ที่ฉันเล่าว่าแบบดู ตอตอ มา ถ้า ตอตอ บอกว่าให้ทำอะไร คือนั่นคือแบบเราจะแบบว่าทำตาม
เออ
เราก็จะลองดู เพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าเราเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า
เออ
เออ ก็จริง แล้วเขาบอกว่าเราต้องสัมผัสกับธรรมชาติ ด้วยด้วยการแบบถอดรองเท้าสัมผัสกับแบบพื้นหญ้า
เออ เออ คือตอนนี้นางถอดรองเท้าสัมผัสกับปูนซีเมนต์ที่มีมอสขึ้นอยู่อะนะคะ
<chuckles> จริง ๆ จริง ๆ เขาบอกว่าต้องสัมผัสกับพื้นหญ้า แล้วพื้นหญ้าต้องแบบมีน้ำหน่อย เพื่อแบบได้สัมผัสกับโลก
อ๋อ
มเราจะ
เออ
connect กับว่าความธรรมชาติ
อืม อืม
แต่ว่าก็ต้องดูนะคะว่าพื้นหญ้าตรงนั้นมี น อ่า กระแสไฟฟ้ารั่วหรือเปล่า หรือมีอะไรรั่วหรือเปล่า ไม่ใช่แบบ connect ไปเรื่อยเนาะ
อ๋อ เดี๋ยว เมื่อเมื่อกี้มีธรรมชาติอย่างหนึ่งนะเคลื่อนไหวได้
แต่
เดี๋ยว ไป
อะไรนะ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปหามาให้สัมผัส <chuckles> แบบระบบมีสิ่งมีชีวิตอยู่
พี่งง สิ่งมีชีวิต แต่ตอนนี้เราก็ลอง เออ ถอดรองเท้าดูมันก็ อันนี้เป็นพื้นซีเมนต์ ซึ่ง
มีธรรมชาติอยู่ปกคลุมอยู่
ธรรมชาติ <chuckles> แต่ก็ดีนะ รู้สึกดี แล้วก็ไม่ล้างเท้ากลับบ้านไป
อืม
แล้วก็เข้าห้องเลย
อืม <chuckles>
สังเกตได้
กระโดดขึ้นเตียง
เออ เนี่ยเขาบอกว่าให้สัมผัสกับธรรมชาติ น้ำแร่ก็สามารถช่วยได้ บอกให้กินน้ำแร่เยอะ
อืม
ๆ แต่อันนี้เป็นขวดแรกในชีวิต
อ๋อ <chuckles>
แว่นนี้ไม่ใช่แว่นสายตานะ
<chuckles>
แว่นแฟชั่น
นางบอกว่าเป็นแว่นกันแดด
แว่นกันแดด
ที่ใสมากนะ <chuckles> เป็นแว่นกันแดดที่ใสมาก
ใสใส เลนส์ไม่เปลี่ยนสี
เออ
แต่ ตาเราเปลี่ยนสี <chuckles> เมื่อกี้มีอะไรวะ
แต่ตาเราเปลี่ยนนะ ตาเริ่มพร่าแล้ว <chuckles> ผีเสื้อ
เออวิ่งผ่าน
อืม <chuckles>
ด้วยความที่ เป็นเด็กบ้านนอกเขาเรียกว่าผีเสื้อคือ
อืม
เอา ผีเสื้อคืออะไรคะเพื่อนภาษาอังกฤษ
Butterfly
อ๋อเหรอภาษาบ้านเฮา
อะไรอะ ก็ผีเสื้อ
เอ่อ
<chuckles>
ที่ภาษาอีสานบ่แม่น
ผีเสือ <chuckles>
อันผีเสื้อบ่
อ๋อต้องมีอันนะ
อัน
อันผีเสื้อ
เฮาเฮาต้องมีคำว่า อัน
อันผีเสื้อ
นี่ไงพี่งูเขียวฉันจำได้อืม
<chuckles> พี่งูเขียวดีกว่า <chuckles>
ที่ เขากรี๊ดแล้วทุกคนก็คือแบบตกใจ
เออ ไม่มี มีแค่เรา สอง คนที่รู้ คนอื่นไม่มีใครได้ยิน เพราะอยู่ข้างในกันหมด
แล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็กลายเป็นผู้ประสบภัย
อืม
เรามากินข้าวแต่เรามาเจอ
อืม
experience ที่
มีแหม Experience เราได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นมาก เรายืนอยู่ห่าง ๆ ได้ ได้ ได้ข่าว
ดิฉันเห็นหางอยู่ มีความตื่นเต้นแบบอย่าวิ่งเข้ามาหาฉันนะอะไรเงี้ย
<laughs> คาเฟกรุงเทพน่ารัก ๆ แบบแนวอย่างเงี้ย เริ่มเยอะแล้วนะ เหมือนคนก็โหยหาแบบ
ธรรมชาติ
เออ ไม่ต้องไปไกลถึงต่างจังหวัด ฉันก็อยู่ในสวนของอาจุมม่า หรือสวนในฝันของฉันได้
เดี๋ยวจะกลับไปทำที่บ้านนอก
อืม
แต่บ้านนอกขายได้หรือเปล่าเพราะไม่มีคนออกจากบ้านเลยสักคน
อืม เหมือน
น่าจะเปิดร้านยาดองน่าจะขายได้
ยารักษาโรค
อ๋ออ๋อเออ
ยารักษาโรค กริบแล้วแบบ
อย่างเช่นว่าน ว่านอะไรสักว่านหนึ่งดองเข้าไป
อืม
โอ้ยไม่เอาไม่เอาช่วงนี้มีข่าวแบบว่าเราต้องทำให้มันถูกแบบ
อืม
ต้องมีแพทย์แผนไทยเข้ามาร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเปิดเป็นคลินิก ฮิล
หมอตำแย อย่างงี้ แพทย์แผนไทย
ได้นะโหถ้าทุกวันนี้ถ้ายังมีหมอตำแยอยู่ก็ถือว่าแบบเจ๋งนะคุณ
อืม อืม
ฉันก็คลอดหมอตำแยนะเอาจริง
อืม
ไม่มีชื่อโรงพยาบาลนะถ้าไปดูใบเกิดก็คือเกิดบ้านเลขที่
เกิดที่บ้าน
ใช่เกิดที่บ้านเกิดหมอตำแย
อืม
รุ่นเราอ่ะเพื่อนเราก็เกิดโรงพยาบาลอ่ะเธอเธอเกิดโรงพยาบาลใช่ปะ
โรงบาล
ฉันเกิด บ้านหมอตำแย
อืม
อืม แม่อยู่ไฟ
อืม
อ่า ทุกคนทันน้ำข้าวหรือเปล่าที่แบบหุงข้าวแล้วเขาจะมีน้ำแบบที่รินออกมา
อืม
สีจะเหมือนน้ำเต้าหู้แต่คงไม่เข้มเท่าน้ำเต้าหู้
เออ อา
ทันนะคะ
เอามากิน
เออใช่ก็คือแบบ
อ๋อเคยได้
เขา
ยิน
หุงข้าวตอนเช้าใช่ไหม แม่ก็จะรินน้ำ
ๆน้ำซาวข้าว
ไม่ใช่น้ำซาวถ้าน้ำซาวก็คือเป็นเหมือนน้ำล้างข้าวแต่เออก็ไม่รู้ว่าน้ำอะไรที่แบบ เราหุงข้าว
น้ำแรกอะ น้ำแรกเปล่า?
เออที่หุงแล้วแบบมันจะต้องรินน้ำออกอ่ะ ไม่รู้อะเออก็ได้กินไอ้ตรงนั้นเอาเกลือโรยเออมันก็จะปะแล่มๆดีก็ไม่รู้ทำไม
อืม อืม เขาก็อารมณ์ข้าวต้มอะเหรอ ข้าวต้มน้ำเยอะ ๆ อะเหรอ?
เออเออเออใช่ใช่เหมือนแบบอารมณ์เหมือนแบบซดน้ำข้าวต้มอ่ะ
อืม อืม
เออถ้าจะแบบว่าถ้าพูดให้เปรียบเทียบให้นึกออก
อืม
ไม้มงคล ก็คือทำไมไม้ต้องเป็นของมงคลทั้งหมดเลยไม่รู้ไม้มงคล
หมายถึงว่าชื่อแหละมั้ง
อ๋อเหรอไม้นี้ไม้มงคลอันนี้ไม้มงคลให้ใครคือมงคล
ชื่อ
<laughs>
เดี๋ยวตัดตรงนี้ออกไม่ขำ <chuckles> <chuckles>
เล่นคนเดียว
เออ <chuckles>
อืม เสียง บ ธรรมชาติบำบัดมากเลยค่ะ
Peaceful มาก เริ่มแบบ
ธรรมชาติ ถ้าได้นวดนี่น่าจะฟิน
เออ
อ๋อ นี่เป็นเล็บ เป็นสปาเล็บ ไม่ใช่แบบเป็นสปา
เออ Nail and Spa แต่ว่าอาจจะไม่ ส สปาแค่เล็บเออ
สปา nail เออ
<chuckles> เล็บที่หยาบกร้านของเรา
เราต้องรัก เอ่อ บำรุงรักษา มือ
ฉันเคยไปนั่งเรียนที่โรงเรียน แล้วฉันน่ะเวลาว่างฉันชอบบีบเล็บให้มันแบบ
อืม
ไปดูคลิปมาเขาบอกว่าแบบว่า
โค้งอะเหรอ?
เออ เล็บเราจะ มันจะบาน ๆ ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราแบบ แบบ เออ นั่งแบบบีบเขานิดหนึ่ง แบบบีบ อะไรอย่างเงี้ย ให้เล็บมันแบบ มันก็จะไม่บาน มันก็จะโก่งสวย ๆ อันนี้ไม่รู้ใครหลอกมาตั้งแต่เด็ก ก็คือเด็ก ๆ ก็จะชอบทำแบบนี้ ชอบบีบแบบให้มันแบบเข้ามา
เหรอ แล้วยังไง
เล็บเราไม่บาน ใช่ไหม
แล้วได้ผลไหม?
เออ ไม่รู้ก็ทำมาเรื่อย ๆ แล้วจังหวะฉันแบบ ฉันว่างฉันก็จะทำอย่างงี้ตลอด ใช่ไหม แต่คุณครูอะเขาคิดว่าฉันเครียด
อืม
<chuckles> อ๋อ บางทีเขาอาจจะจับกิริยาของเราแบบ เออ พอเห็นมันแบบ มัน มันคงจะประจวบเหมาะพอดีว่า เอ๊ะ เป็นอย่างงี้ทุกครั้งเลย
ภาษากาย
เวลาที่จะว่าแบบว่าให้ทำอะไรอย่างเงี้ย
พรีเซนต์
เออ หรือออก ต้องมาออกไปพูด อย่างเงี้ย อา กูจะเริ่มแบบบีบเล็บรอแล้ว <chuckles> สงสัยแม่งจะเครียด แล้ว
<clears throat> ซ้อม ๆ วอร์ม วอร์ม
เออ แต่จริง ๆ คือแบบเปล่า เออ ก็ฆ่าเวลา อะไรอย่างเงี้ย ฆ่าเวลาระหว่างรอก็
อืม
เออ กูบีบเสียหน่อยเปล่า
ชิล
เออ ชิล ก็เออ
แต่ครูคิดว่าเครียด
กูนึกว่าเครียด แบบ เออ ตายแล้วลูกศิษย์กูเครียดแล้วเนี่ย
เหรอ ถ้าจะกลับไปเรียนอีกทีก็ไม่ ไม่น่าจะเรียนพวกแบบที่ต้องใช้ความจำแล้ว อาจจะใช้ทักษะ
อ๋อ เช่นว่า
เออ เห็นไหม ขนาดคิดยังคิดไม่ออกเลยอะ
<chuckles>
คือแบบ
อือ
เช่น เอ่อ
เออ
How to อะไรอย่างงี้นิด
อืม How to เออ
ๆ หน่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ
สานตะกร้า
โอ้โฮ อันนั้นต้องใช้สมองเนาะ ต้องใช้แบบ skill ในการแบบจับ อ พาดเส้นนั้นมาพาดเส้นนี้ อาจจะไม่รอด
<chuckles> อืม
อาจจะเป็นแบบอะไรง่าย ๆอ๋อถนัดใช้แรง
อืม
เป็นพวกสมองไม่ค่อย สมอง สมองแบบมี
อืม
แต่เก็บไว้ทำอย่างอื่น แต่ว่าเวลามีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม จะทำอะไร คำนวณเลข <chuckles>
เมื่อกี้ สามบวก สามบวก สี่
เอาสิสตันไปหลายวิมาก
หยุดไป <chuckles>
นับนิ้วอยู่ ดีนะที่มันพอ
<chuckles> ก็เลยแบบ สาม สี่ เออ ก็คือแบบเอาสมองเก็บไว้แบบคิดอย่างอื่น
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบว่าแบบถ้า อา ง งานอะไรที่มันเป็นการยกแรง อะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเพื่อนแบบยกแก้วยกถาด
เออ
อะไรอย่างเงี้ยบอก
เออ <chuckles>
" ไม่เป็นไรๆ
วิ่งตรงไปเลย
เออเดี๋ยว เดี๋ยวฉันช่วยเอง"
ใจช่วยเอง
แต่ถ้าอะไรที่เป็นคำนวณอะ คิดเลข อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ย เอา มึง มึงเอาไปทำแล้วกัน เดี๋ยวกูแบบ กูทำฝั่งนี้ อะไรอย่างเงี้ย อืม
<chuckles> เดี๋ยวกูช่วยเก็บเอง
เออ เดี๋ยวกูเก็บ
มึงคิดไป <chuckles>
เดี๋ยวกูเก็บจาน กูถนัด กูถนัดงานเก็บ อืม ทุกวันนี้เป็นอยู่ไหม เป็นอยู่
เป็นอยู่ <chuckles>
อะไรคะ อะไรนะ
มันมีไม่ใช่เหรอ <chuckles> มันกลีบดอกไม้ร่วงลงมา
เธอแพ้เกสรหรือเปล่า?
อืม ไม่ ชนะตลอด ถามว่าเกสรมีพิษไหมดีกว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ดอกตีนเป็ดกระรอดอะ
อืม หือ
ตีน ไม่มี
<chuckles> ดอกอะไรนะ
ต้นตีนเป็ดไง
อ๋อ นี่ ๆ ๆ โอ๊ย ๆ ปิดหน้ากล้องเฉย คือมันคือต้นเนี่ย ด้านหลังเราเห็นไหม มันคือต้นผลไม้ชนิดหนึ่งที่เป็นฝัก เปลือกสีชมพู เนื้อสีขาว เม็ดสีดำ เออ
ไม่รู้ว่าคือแบบโจทย์นี้
มะขาม มะเทะ
มะเขือเทศมะขามเทศ
มะเทศ มะขามเทศ
ไม่ใช่มะขามเทศไม่ใช่
มะขามเทศคืออันนี้ใช่ไหม?
ไม่ใช่ต้นต้นเนี้ยไม่ใช่ต้นมะขามเทศแต่ว่ามันมีมะขามเทศจริงๆมันมีมันมันมีมันมีที่มันเป็นฝักที่เธอพูดถึงอะแล้วแบบว่ามันจะเป็นที่มันเป็น
อ๋อ เนื้อขาวๆเออ
มันเป็นข้อๆใช่ไหมเออแล้วก็แบบมากินมันก็จะมีทั้งแบบรสชาติฝาดแล้วก็หวานป่ะ
เออๆ ๆ ๆ
อันนั้นเรียกอ่ามะขามเทศแต่ต้นเนี้ยไม่ใช่มะขามเทศ
อืม ไปเพื่อน ไปเดินเล่นรอบ ๆ ไหม
ที่ไหนคะ
นี่ไงเนี่ยเนี่ย
รอบไหน
รอบ ๆ เนี่ย
ฮะ
เออ ไปเถอะ
อ่ะ
เพราะว่าเราจะต้องมาให้รู้ทุกซอกทุกมุมเพื่อให้เป็นไอเดีย
อุ้ย แป๊บนึง
เดี๋ยวเราจะทำการ walk around นะคะ ไปค่ะ สู่ นี่
อือหือ
อื้อฮือ สุดยอดไปเลย ต้นอะไรวะเนี่ย ดูดิน่ารักไปหมดเลยอะ อืม ฉันชอบต้นนี้ มีดอกไม้แล้วมีน้องเป็ด ก๊าบ ๆ ๆ ๆ โอ้โฮ อ๋อ เอ๊ย ดีมากเลยสาว เฮ้ย เธอถ่ายรูปตรงนี้หน่อยสิ นั่งเลย ๆ ๆ
ไม่ใช่ค่ะ
เออ เธอนั่งก่อนแล้วเธอมาถ่ายให้ฉัน อื้อฮือ สมแล้วที่นางเลือกเสื้อ เบลเซอร์ มาได้เหมาะสมมาก สีสดใสเวอร์วังอลังการ อะ
ต้องแบบว่าต้องใส่
เออ เอางี้ เออ อะ พับหนึ่งนะ เอาละจ้ะ ก็ อะ เดินทางออกจากสถานที่แห่งนี้หลังจากที่อยู่กับเขามา สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ
บายยอง
ขอบคุณค่ะ See you next time บ๊ายบาย
บายบาย
สวัสดีค่ะ ต้นไม้ค่ะ อ๋อ เขาต้องเอากลับ เออ นี่เคล็ดลับของการปลูกต้นไม้ให้มันขึ้นมันเป็นอย่างงี้นี่เอง
มันไม่ใช่เคล็ดลับค่ะเขาทำมาแต่ว่าคุณไม่
<laughs> ฉันไม่รู้ <chuckles>